คริสและเซียร่าคู่รักนักเดินทางชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงในวงการ YouTube ได้ถูกโจรกระชากกระเป๋าที่กรุงพนมเปญในประเทศกัมพูชา ในขณะที่พวกเขากำลังถ่ายวิดีโอบันทึกประสบการณ์การท่องเที่ยวในเมืองหลวงของกัมพูชา เหตุการณ์ไม่คาดฝันในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อมีคนร้ายกระชากกระเป๋าของเซียร่าจนเธอได้รับบาดเจ็บที่แขนและต้องรีบนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล และนั่นเป็นประสบการณ์ที่ทั้งคู่ไม่คาดคิดว่าจะต้องเจอกับตัวเอง แม้จะเคยได้ยินคำเตือนจากนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ มาก่อนเกี่ยวกับอันตรายในกรุงพนมเปญก็ตาม คริสและเซียร่าเป็น YouTube ที่มีชื่อเสียงในกลุ่มนักท่องเที่ยว พวกเขาชอบการเดินทางไปยังประเทศต่างๆ และมักจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของสถานที่ที่พวกเขาไปเยือน โดยจะเน้นไปที่ความงดงามของวัฒนธรรมและผู้คนในท้องถิ่น และพวกเขายังเป็นที่รู้จักในการช่วยเหลือคนยากจนในระหว่างการเดินทาง เช่นการบริจาคสิ่งของหรือช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่ห่างไกล นั่นจึงทำให้พวกเขาเป็นที่รักของผู้ติดตามจำนวนมาก อย่างไรก็ตามการเดินทางของพวกเขาในกัมพูชากลับต้องเจอกับเหตุการณ์เลวร้าย เมื่อเซียร่าถูกกระชากกระเป๋ากลางเมืองพนมเปญ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงบ่ายขณะที่พวกเขากำลังถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับบรรยากาศในเมือง จู่ๆก็มีชายแปลกหน้าเข้ามากระชากกระเป๋าของเซียร่าอย่างรวดเร็ว เซียร่าพยายามยื้อแย่งแต่ก็ถูกแรงกระชากจนทำให้แขนของเธอได้รับบาดเจ็บ คริสที่อยู่ข้างๆก็ตกใจอย่างมาก และพยายามจะช่วยแต่คนร้ายก็ได้หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นคริสและเซียร่าต้องรีบเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คอาการของเซียร่า เธอได้รับบาดแผลฟกช้ำและรอยถลอกจากการถูกกระชาก แม้จะไม่ใช่บาดแผลที่ร้ายแรงแต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาทั้งสองรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก ภายหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้คริสและเซียร่าได้อัปโหลดวิดีโอ และเล่าประสบการณ์ของพวกเขาลงในช่องของตัวเอง คริสได้กล่าวในวิดีโอว่าสิ่งที่พวกเขาเคยได้ยินจากนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ เกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยในกรุงพนมเปญนั้นเป็นเรื่องจริง และพวกเขาก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของเหตุการณ์อาชญากรรมในครั้งนี้ เขายอมรับว่านี่เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมาก เพราะพวกเขาต้องการนำเสนอเรื่องราวดีๆ ในแง่มุมดีๆ เกี่ยวกับกัมพูชามาโดยตลอด แต่กลับต้องมาเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ด้วยตัวเอง เซียร่าเสริมว่าเธอรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ระมัดระวังตัวมากกว่านี้ และกล่าวว่าเธอไม่น่าจะพกกระเป๋าถือออกมาด้วยเลย เพราะมันอาจเป็นสิ่งที่น่าล่อตาล่อใจให้โจรเข้ามาก่อเหตุ นอกจากนี้เธอยังเตือนนักท่องเที่ยวคนอื่นๆอีกว่า หากต้องการเดินทางมาเที่ยวในกรุงพนมเปญหรือเมืองที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมสูง ควรหลีกเลี่ยงการนำสิ่งของมีค่าติดตัวมาด้วย และควรเก็บเอกสารสำคัญไว้ในที่ปลอดภัย แม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายแต่เรื่องนี้ก็จบลงด้วยดี เมื่อตำรวจสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ภายในวันเดียวกัน และสามารถนำทรัพย์สินของเซียร่ากลับคืนมาได้ ซึ่งรวมถึงหนังสือเดินทางและเอกสารสำคัญ คริสและเซียร่าขอบคุณตำรวจที่ให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังคงเตือนนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังตัว และไม่ควรประมาทเมื่อเดินทางมาในพื้นที่ที่อาจมีความเสี่ยง เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ติดตามช่องของพวกเขา หลายคนแสดงความคิดเห็นว่า กรุงพนมเปญและเมืองอื่นๆ ในกัมพูชายังคงมีปัญหาด้านความปลอดภัย และนักท่องเที่ยวต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเมื่อเดินทางไปเยือน หลายคนยังกล่าวว่าพวกเขาเคยประสบเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน นอกจากมีเสียงสะท้อนจากนักท่องเที่ยวแล้ว ยังมีชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งที่ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ บางคนรู้สึกเสียใจที่นักท่องเที่ยวต้องเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ และเรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในเมืองท่องเที่ยว เพื่อให้กัมพูชาเป็นสถานที่ที่นักเดินทางสามารถมาเยือนได้อย่างปลอดภัย ขณะที่บางคนก็มองว่านักท่องเที่ยวเองก็ควรระวังตัวให้มากขึ้น และไม่ควรแสดงทรัพย์สินมีค่าหรือแต่งกายให้ดูหรูหราจนเป็นเป้าหมายของโจร อย่างไรก็ตามคริสและเซียร่ามองว่าอาชญากรรมเช่นนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับใคร และไม่ว่านักท่องเที่ยวจะระวังตัวมากแค่ไหนการโจรกรรมก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรได้รับการยอมรับในสังคม แม้ว่าพวกเขาจะผิดหวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คริสและเซียร่าก็ยังคงเดินทางต่อไปและยังคงตั้งใจที่จะแชร์ประสบการณ์ของพวกเขาให้กับผู้ติดตาม อย่างไรก็ตามพวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยในการเดินทาง และหวังว่านักท่องเที่ยวคนอื่นๆ จะสามารถใช้เรื่องราวของพวกเขาเป็นอุทาหรณ์ในการป้องกันตัวเองจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นนี้ได้ สุดท้ายคริสและเซียร่าเขาหวังว่ารัฐบาลจะสามารถปรับปรุงมาตรการรักษาความปลอดภัยให้ดีขึ้น เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเยือนได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอาชญากรรม เรื่องราวของคริสและเซียร่าเป็นเครื่องเตือนใจว่านักเดินทางต้องระมัดระวังอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนในโลก เพราะอันตรายสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ และการเตรียมตัวที่ดีสามารถช่วยลดความเสี่ยง และป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ ครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวต่างชาติรวมถึงชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า นั่นมันเหลือเชื่ออย่างแน่นอนตำรวจกัมพูชาได้รับการยกย่องอย่างสมควร แต่ประเทศของพวกเขากำลังถูกมองในแง่ลบ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันต้องขอขอบคุณและตำรวจกัมพูชาสำหรับการดำเนินการอย่างรวดเร็วของพวกเขา เพื่อเอาของทั้งหมดของคุณกลับมา เพราะคุณเป็นต่างชาติที่บริสุทธิ์และคุณทำสิ่งที่ดีมากมายเพื่อผู้คน ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอบคุณคุณคริสสำหรับความรักทั้งหมดที่คุณมีให้กับกัมพูชา โดยเฉพาะทุกครั้งที่ฉันได้ดูเรื่องราวของคุณคุณใจดีกับคนเขมรมาก ฉันดีใจมากที่ตำรวจจัดการกับขโมยและเอาของพวกคุณมาคืนให้ทั้งหมด ความคิดเห็นท่านต่อไป คุณคริสและทีมของเขาน่ารักมากและพยายามสนับสนุน และช่วยเหลือผู้คนในขณะที่พวกเขาเดินทางไปทุกประเทศ เราขออภัยที่ทราบว่าคุณและเพื่อนของคุณประสบปัญหาในกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันขอโทษที่เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณคริสและคู่หมั้นของคุณนี่มันช่างโชคร้ายมากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แผ่นดินเกิดที่กัมพูชาที่รักของฉัน ฉันหวังว่าคู่หมั้นของคุณจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันขอขอบคุณวิดีโอการท่องเที่ยวทั้งหมดของคุณ และพยายามที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในกัมพูชา ฉันดีใจที่คุณพูดถึงเกี่ยวกับการกลับกัมพูชา หลังจากเหตุการณ์นี้ฉันหวังว่าสักวันฉันจะเจอคุณอีก ความคิดเห็นท่านต่อไป ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นอย่าดีใจเกินไปเมื่อมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น และอย่าเสียใจเกินไปเมื่อมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ และไม่มีอะไรได้รับในโลกใบนี้ ฉันดีใจมากที่คุณปลอดภัย ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันอุ่นใจที่ได้รู้ว่าผู้คนรู้สึกอุ่นใจที่ได้ตระหนักว่าคุณปลอดภัยและทุกอย่างจะกลับมา เราตะโกนออกไปและขอบคุณตำรวจกัมพูชาที่ให้ความสนใจในสถานการณ์นี้ ในฐานะชาวกัมพูชาฉันเสียใจอย่างสุดซึ้งและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณและคู่ของคุณในวันนี้ ฉันหวังว่าทุกอย่างจะดีในตอนนี้ และมันจะดีถ้าคุณก้าวผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นไปได้ ได้โปรดดูแลและเดินหน้าอย่างระมัดระวัง เราต้องขอบคุณที่คุณมาเยือนประเทศของเรา และแบ่งปันสิ่งสวยงามในกัมพูชาเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันมักจะบอกหลายๆ คนเสมอว่าอย่าไปกัมพูชาที่นั่นเลยมันอันตรายมาก และตอนนี้ใครๆก็เข้าใจ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ สวัสดีคริสตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างเราเป็นพลเมืองกัมพูชา เราเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแฟนสาวของคุณ แต่โปรดเชื่อใจตำรวจและกฎหมายของเรา เราจะจับโจรเหล่านี้ได้เร็วๆนี้ ฉันหวังว่าคุณจะสบายดีในตอนนี้โปรดรับคำขอโทษจากพวกเราชาวกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันอยากให้คุณระวังหน่อยคราวหน้าคริส เราเสียใจจริงๆ ที่เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ฉันหวังว่าตำรวจจะพบโจรในเร็ววัน และความยุติธรรมนั้นคุณก็จะได้รับ ระวังกันด้วยนะแล้วคุณจะเปลี่ยนใจเกี่ยวกับประเทศของฉัน ได้โปรดอย่าเกลียดประเทศของเราเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันรู้สึกเสียใจกับคุณและคู่หมั้นของคุณจริง ๆ คุณเป็นคนดีที่คอยช่วยส่งเสริมกัมพูชาให้โลกใบนี้ แต่คุณกลับเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ฉันขอโทษจากใจจริงในสิ่งที่เพื่อนบ้านของฉันทำแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป เราขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณฉันแน่ใจว่าเจ้าหน้าที่จะให้ความสนใจและแก้ไขคดีของคุณอย่างเต็มที่ ได้โปรดให้อภัยกับประเทศของฉันอีกครั้ง ฉันขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณและคนที่คุณรักคุณต้องดูแลตัวเอง ด้วยความรักจากชาวกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันคิดว่าชาวกัมพูชาควรจะต้องคิดได้นะว่าการหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงปัญหาข้อเสียหรือจะรณรงค์ไม่ลงคลิป หรือมาบอกให้ลบคลิปนอกจากจะไม่แก้ปัญหาแล้ว จะยิ่งทำให้ปัญหาของคุณแย่ยิ่งขึ้นไปอีก แต่ทำไมยังมีคนกัมพูชายังออกมาแสดงความคิดเห็นในทำนองแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป เฮ้คริสได้โปรดอย่าให้คนคนหนึ่งมาทำลายคนที่คุณรักของเราทั้งประเทศ คุณควรส่งเสริมคนของเราและความเอื้ออาทร เราต้องการที่จะได้รับความเชื่อใจและความรักจากคุณกลับมา เพียงแค่มองข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นและจำไว้ว่ายังมีสิ่งดีๆอยู่ข้างนอกอีกมากมาย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ และชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ